งนะครับ เมื่อกี้ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้กรุณาพูดถึงเรื่องน้ำกระท่อม ซึ่งถือว่าเป็นยาเสพติด ชนิดใหม่ ซึ่งวัยรุ่นให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เริ่มแพร่กระจายไปเร็ว ก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่า ผมไปพบปะกับท่านสสมานะท่านสมาชิกสภามาเนี่ย ก็ขอเอ่ยจังหวัดแล้วกันเป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านเองท่านก็มาชี้แจงเห็นว่าโอ้โหน้ำกระท่อมเนี่ยขายตามสี่แยกอย่างแพร่หลายเลย นะครับผมเองผมไม่เคยทราบ นะครับก็ต้องยอมรับว่าไม่เคยทราบก็เลย วันนั้นเลยก็เราโทรเรียกทางด้านผู้บัญชาการตำรวจประจำนายกรัฐมนตรีมา เพื่อให้ไปสั่งการผู้การจังหวัด นะครับเพื่อมีการกวาดล้างโดยเร็วลงพื้นที่ควบคู่ไปกับการปกครองแล้วก็สมาชิก ของจังหวัดด้วยก็มีการกำจัดได้ภายใน1อาทิตย์ นะครับแล้วก็พยายามที่จะกระจายไปทำในจังหวัดต่างๆถ้าเกิดท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติมีปัญหาตรงนี้ในพื้นที่ท่านก็ขออนุญาตแจ้งมานะครับเราจะได้เข้าไปช่วยจัดการกันแบบ ทันควันนะครับ